นี่ปลานะ่พี่น้องเลยมานเนี่ยพี่น้องนะก็สิป,ประมาณนี่แหละนี่นี่พี่น้องมากระทืกพี่น้องเลยอุ้ย สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามทับชุ่มขับเบิร์นพี่น้องเลยว่าหากกระตื่นมาจะไปยามมองสามพืน้นตอนไซบอร์ด่ายพี่น้องเลยไม่ลื่นตอนยามเลยจะมานบอร์ไซบอร์ไม่จุดไม่เดิมพี่น้องยคือเก่าพี่น้องเลยไปุูนน้ำกันทับชุ่มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปลุยเลยมอหอดบอลเรายอยู่นี่มองปลาเิี่ว ในยูฮันลงไปนะมองอันนี้หนึ่งเซ้นยูฮันนนะ่ะนี่ยเส้นเครงยูฮันเส้นเครงเลยตัวฮันนี่ก็เส้นหนึ่งมีสามเพื่นพี่น้องเลยเนาะจะไปเบิกน้ากันเลยพี่น้องลดูน,น้ากันเลยพี่น้องเลยอืมเด็กเพื่อนน้องเ น้องปลาซิ่วพี่น้องเอ้ยโอ้มันทีลายพี่น้องอืมอืม น้องมองปลาซิวเบอร์นี่กระท่มกดาษนื้อน่นน่อยเดี๋ยวไปลุ่นมองปลาลุ่นยามที่ซองลางกันยามลางทีซองเลยพี่น้องตัวน,นี้อยากหางเลยเนึงพี่น้องเลยกระเงีวเตีบ้บอยู่นี่พี่น้องนี่ทอดอยู่โลงเพื่ออะไรพี่น้องเอ้นี่เป็นไงเบอร์เออนะลุ่นกันเลยพี่น้อง เล็กขนาดเลยเห็นงไหมนี่น้องปลาเห็นรัวปลาพี่น้องเลยมงจิกเมื่อไลรวพี่น้องไอ้นี่นะมงเกา,าเล้ยพี่น้อง được ơi ba ปลา,า,าพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยลาพี่น้องนี่พี่น้องปลาปลาปลาพี่น้องเอ้ยก็สิบประมาณนี้แหละนี่นี่พี่น้อง ถืออยู่นี่พี่น้องปา่าพี่น้องเลยปลา่ปาป่านี่ฮะแล้พี่น,อน,น้องนี่เนาะเบื่อล่ะพี่น้องนี่โอ้อยู่ในน้ำได้พี่น้องเลยนี่นั่นพี่น้องพอได้อยู่ได้กินเ้าจะเก็บรางที่สองก่อนพี่น้องอยู่นี่แหละเก็บก้อนพี่น้องเลยเอาลุนรางที่สองน้ำกัน หลังที่สามไปนี่นะพี่น้องเอ้นี่พี่น้องหินโบน,นี่พี่น้องน,นี่พี่น้องนี่หินโบน,นี่พี่น้องนี่ป่านะพี่น้องเอ้ มนันี่น้องเตมเจอปลานี่พี่น้องอ่ะนี่ขาวหน่อยพี่น้องเต็มนี่มันหิง,งพี่น้องลเลยมัน,มน,น,น,มนทูหอบเลย ขนาดพี่น้องเอ้ยอืมโอ้ไม่ทิ้ดพี่น้อง もう終わってな。 มองปากาวน้อยนี่ยทึกดีขนาดพี่น้องเลย ปาขาวน้อยนี่กลมเงี้ดูออกก็มีพี่น้องเลย ปลาออกไปจะมีออกจากมองพี่น้องเย เมงกับขาวน้อยเนี่ยช่วงนี้พี่น้องก็พอได้ยูได้กินได้ก็มันดีขนาดพี่น้องเลยมันโคพี่เปนโมก็โมมันยาวก็ พี่น้องเอ้ยตกใจพี่น้องเอ้ยเนยโอ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยฟันแป๊กมาเลยโอ้อันตรายเบาจังก็ตกใจพี่น้อง ơi. มาได้จังใดวะพี่น้องโอ,มอง้มองมองเบาจังจี้เมื่อล่าบานนี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้เตื่นเลยตื่นเลยพี่น้องเอ้ยอย่ามองไปบุหวัวนี่เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยงูทึกอับทึกอันเป๊ะๆโอยวู้ยพี่น้องตกใจมดเลยพี่น้องนี่ตัวบักใหญ่พี่น้องเลยอุ้ยมองกับพ่อด,ดือมดทึกอยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องเลยเอา้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ปลาก็ะทึกช้ำนี่งูก็ะทึกอีกพี่น้องเลยตกใจมดเลยงูตายแล้วพี่น้องลปล่อยไปได้ละจะได้พดทิมหรือเปล่านี่นะ ปลากับพี่น้องพอได้อยู่นี่เพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลยเอาขออนุญาตเอาปลาออกกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามองสามพื้นนี่จะใช้เวลาปิ่นชั่วโมงสองชั่วโมงพื้นหน้าพี่น้องเลยนี่ก็พอได้อยู่ได้กินเราพี่น้องเลยซ้ำนี่ก็ได้โอ้ตกใจเว้ยอันนี้คิดว่าเอียนเลยสุดท้ายบูเมนเอียนได้หุยเอียนงูพี่น้องเลยโอ้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง พี่น้องเขามาสรุปผลงานการเก็บกู้มองสามผืนพี่น้องเลยใส่ไว้อันน่ะคืนหนึ่งพี่น้องนี่หมาน์ฮอดอันนี้หนังมาน์ฮอดงูพี่น้องเลยเบาทจรตกใจมึนงูบแบบไงไงงูปยาย่านี่ยนะพี่น้องเลยเห็นบ่เฮย้ยถทือกมองปลาขาวน้อยพี่น้องเลยตกใจมึนนี่ป่ากำมานอยู่พี่น้องเลยหมาน์ฮอดงูพืน้นนี่แล้วอันนี้พื้นที่ชงป่าตาเส้นเคร่งกันพี่น้องเลย อน the ันนี้ก็พอหมานอยู่ได้พี่น้องไงนี่เนาะนี่อันนี้มองปลาซิวอันนี้นี่นี่ถึงแต่ปลาขาวน้อยพี่น้องเไยปลาซิวเราบถูอเราบูมีปลาซิวพี่น้องเไยปลาขาวน้อยพี่น้องเอาขออนุญาตเอาปลาออกจากมองก็เด้อพี่น้องเลยนี่เพราะว่าเมื่อนี้ก็เป็นมือวันจันทร์เขาก็ต้องไปเรื่อไปงานตัวพี่น้องขออนุญาตก่อนพี่น้องเลยขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามแล้รับชมพี่น้องเลยรับชมรับเบิ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามน้ำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจอันน่าให้ให้เบ้าจันได้พี่น้อยขอฝากช่องน้อยๆน้ำพี่น้ำน้องทางประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็เนาะสิ่งเดียวกันพี่น้อยขอให้หักไหลแพงเด้อขอลาลมความดีไปก่อนพี่น้องเลยพ่อกันคลิปหน้ายฉรับคลิปนี้แสดงความเข้าใจบ๊ายบายพี่น้อง